ครับผู้เรียนทุกท่านครับตามที่เราได้ฟังในเรื่องของปฐมบทไปแล้วเบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอทำความเข้าใจกับผู้เรียนทุกท่านก่อนนะครับว่าการจัดการศึกษาแบบเรียนร่วมนั้นเป็นในลักษณะใด นะฮะการจัดการศึกษาแบบเรียนร่วมนั้นนะครับเป็นเรื่องที่ เรามักจะเข้าใจผิดกันนะครับว่าเพียงแค่นำเด็กที่มีความต้องการพิเศษไม่ว่าจะเป็นเด็กพิการเด็กที่มีความแตกต่างทางด้านสีผิวหรือเชื้อชาตินั้นเนี่ยนะครับมาเรียนร่วมกันในโรงเรียนเดียวกันก็ถือเป็นการจัดการศึกษาแบบเรียนร่วมแล้วนะครับอันที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับท่านต้องเข้าใจกันใหม่นะครับว่าการจัดการศึกษาแบบเรียนร่วมนั้นชื่อก็บอกอยู่นะครับร่วมมีไม้เอกแสดงว่ามันจะต้องเกิดการสนธิกันระหว่างผู้เรียนในชั้นเรียนผมพูดคำว่าสนธิหมายถึงอะไรครับผู้เรียน หมายความว่าในชั้นเรียนนั้นจะต้องเป็นชั้นเรียนที่มีทั้งเด็ก ปกติทั่วไป และเด็กที่มีความต้องการพิเศษ อยู่ด้วยกันในชั้นเรียน การที่อยู่ด้วยกันในชั้นเรียนอย่างเดียวไม่เพียงพอนะครับ ต้องหมายความว่าเขาจะต้องเรียนในบทเรียนเดียวกัน มีการทำกิจกรรมที่เหมือนกัน มีวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ที่คล้ายกัน แต่อาจจะมีแบบประเมินที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับลักษณะของผู้เรียน หมายความว่าอะไรครับผู้เรียน หมายความว่าการจัดการศึกษาแบบเรียนร่วมนั้น ท่านจะต้องเห็นภาพของเด็กปกติ กับเด็กที่มีความต้องการพิเศษนั้นเนี่ย ทำกิจกรรมร่วมกัน นะครับ ได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วยกัน นะครับและมีความรู้สึกร่วมกันในความสำเร็จ นะฮะสำคัญมากนะครับและ มีความท้าทาย เดียวกันในการแก้ปัญหาซึ่งครูนั้นจะเป็นผู้ออกแบบบทเรียน นั่นหมายความว่าบทเรียนที่ครูให้นะครับจะต้องออกมาจากหลักสูตรเดียวกัน นะครับออกมาจากหลักสูตรเดียวกันนะครับแต่วิธีการสอนนั้นครูอาจจะใช้สื่อที่แตกต่างกันไป วิธีการประเมินผล แน่นอนนะฮะมีวิธีการประเมินผลหลายอย่างมากในระบบการศึกษาของเรา รูปแบบการประเมินผลที่เหมาะที่สุดสำหรับชั้นเรียนร่วมนั้นคือการประเมินผลแบบ ไหนครับลองคิดดูก่อนนะฮะ ให้เวลาคิดก่อนนะครับถูกต้องครับรูปแบบการประเมินผลที่เหมาะที่สุดเราเรียกว่าเป็นการประเมินผลตามสภาพจริงหรือ authentic assessment อันนี้เหมาะมากนะครับ ดังนั้นที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะเราต้องไม่เห็นภาพของเด็กที่ถูกแยกไปที่มุมห้องแล้วก็เรียน หรือว่าเด็กที่เป็นชั้นเรียนพิเศษ หรือเด็กที่ไม่เข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้ไม่ใช่แบบเรียนร่วมนะครับ แบบนี้ไม่ใช่แบบเรียนร่วมนะเพื่อให้ท่านเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับว่าการเรียนร่วมนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มนะครับ เริ่มดูกันถึงองค์ประกอบทั้งหมดว่าเหตุใดจึงต้องมีการจัดการศึกษาแบบเรียนร่วมขึ้นในโรงเรียนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ทุกท่านจะเห็นนะฮะว่า เหตุใดต้องมีการจัดการศึกษาแบบเรียนร่วมขึ้นในโรงเรียน นะครับ ในเหตุผลข้อที่ 1 ซึ่งท่านจะเห็นพีระมิดนะฮะตามสไลด์ที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับ ตรงข้าง ฐานเนี่ยมันมี2ส่วนเราเรียกว่า law of Act กับส่วนของ human right คือสิทธิมนุษยชน นะฮะอันนี้เป็นฐานรากที่สำคัญมาก2ตัวนี้นะฮะตัวบนคือเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาตัวบนที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะการปฏิรูปการศึกษา ทั้ง3ตัวเนี่ยนะฮะ ผู้เรียนมันคือองคาพยพที่ทำให้การจัดการศึกษาแบบเรียนร่วมนั้นเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านไม่สามารถหลีกหนีได้ นะครับ อันนี้ผมยังไม่พูดถึงสภาพความเป็นจริงของสังคมที่มันเกิดขึ้นนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยมนุษย์เราเริ่มมีความหลากหลายมากขึ้น นี่ยังไม่พูดถึงนะฮะ ผมพูดถึงแค่3ตัวนี้ก่อนถ้าลองคิดดูนะฮะเรื่องของกฎหมายหรือ law of act เรื่องของกฎหมายนั้นนะครับมันมีคำพูดที่เรียกว่า act before law หรือ ความสำคัญของมนุษย์นั้นมาก่อนกฎหมายนะครับ ในช่วงเดือนที่เรากำลังอัดวิดีโอเนี่ยนะฮะคือช่วงเดือนกุมภาพันธ์62 มกราคมนี้จะมี hot issue มากนะครับเรื่อง หญิงชาวซาอุดิอาระเบียคนหนึ่ง ซึ่งต้องการจะลี้ภัยไปยังประเทศที่3นะครับแล้วก็ผ่านประเทศไทย บังเอิญว่าแผนการเดินทางในปลายทางเนี่ยไม่มีทำให้ immigration ของประเทศไทยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องกักตัวผู้หญิงคนนี้แล้วก็ส่งกลับไปยังซาอุดิอาระเบียนะฮะแต่ว่าประเทศที่3ซึ่งได้รับการร้องขอจากหญิงชาวซาอุคนนี้เพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะ นับถือศาสนาตามครอบครัวของเขาเนี่ยนะฮะการไปยังประเทศที่3นั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เรามีความสัมพันธ์ระหว่าง law of X กับ human rights ตามที่ท่านเห็นในวิดีโอนี้นะฮะในสไลด์อันนี้เนี่ย สุดท้ายแล้วตม.ของประเทศไทยหรือ Thailand Immigration เนี่ยจำเป็นที่จะต้องพิจารณาทบทวนการกักขังหญิงชาวซาอุคนนี้แล้วส่งกลับไปยังประเทศของเขาเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าส่งกลับไปยังประเทศของเขาตามกฎหมายที่ระบุเอาไว้เนี่ยหญิงคนนี้จะต้องถูกฆ่าอย่างแน่นอนนะฮะ อะไรทำให้ Immigration ต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง เราเรียกว่า law of Act หรือกฎหมายกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนที่เราพิจารณาร่วมกัน สุดท้ายแล้วฮะผู้เรียนทุกท่าน ความเป็นมนุษย์มาก่อนกฎหมาย นะครับ ย้ำนะฮะความเป็นมนุษย์มาก่อนกฎหมาย anyway อย่างไรก็ตามครับ กฎหมายมีมาแล้ว law of Acts บอกว่า มนุษย์ทุกคนจะต้องได้เรียนเดี๋ยวท่านจะได้ดูสไลด์ต่อไป มนุษย์ทุกคนเกิดมาต้องได้เรียนหนังสือ ไม่ว่าเขาจะมีความพิการมีความแตกต่างนะครับ หรือว่ามีความ อ่อนด้อยในเรื่องของ ทรัพยากรทางด้านเศรษฐกิจการเงินหรืออะไรก็ตาม ทุกคนต้องได้รับการศึกษา นะเราดูได้จากอะไรครับ กฎหมายปัจจุบันนี้การศึกษาภาคบังคับของประเทศไทยนะครับ บังคับว่าทุกคนจะต้องได้เรียนฟรีนะครับตามกฎหมายนะครับ แล้วก็จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นั่นคือเป็นภาคบังคับ เราเรียกกันว่ากฎหมายภาคบังคับนี้จะทำให้คนนั้นสามารถที่จะดำรงตนอยู่ในสังคมได้ ก็เรียกว่าถ้าจบม.3 ของประเทศไทยแล้วเนี่ย นะครับตามกฎหมายนะครับ ท่านผู้เรียนหมายความว่าเมื่อจบม.3 แล้ว นักเรียนก็จะมีอาชีพ เมื่อจบม.3 แล้วนักเรียนก็จะสามารถดูแลตนเองในระดับของประชากรทั่วไป ได้ อ่านออกเขียนได้ สื่อสารได้ แก้ปัญหาได้ มีสิทธิ์ในการเป็นพลเมืองของประเทศนั้นๆนะครับ นี่คือเรื่องของ law of Acts มีความสำคัญประเด็นที่ 1 ประเด็นที่2นะฮะฐานที่ 2 ที่ท่านเห็นคือเรื่องของสิทธิมนุษยชน ตัวสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะฮะ การประชุมของยูเนสโกทุกครั้งมักจะมีเรื่องประเด็นทางด้านการศึกษา นะครับ ในปี 2000 เศษ มาลาลายูซัฟไซนะครับ ซึ่งเป็น หญิงชาวอัฟกานิสถานที่ ได้รับรางวัล โนเบลนะครับในสาขาการศึกษา นะฮะเขาต่อสู้เพื่อการศึกษา แม้กระทั่งว่าประเทศนั้นไม่ให้การศึกษาแก่มนุษย์ทุกคน โดยเฉพาะยิ่งการเหยียดระหว่างความเป็นชายและความเป็นหญิงนะฮะ แต่มาลาลาก็ใช้ความ ต้องการ ที่จะ รู้หนังสือของตัวเอง นะฮะเพียงแค่ต้องการรู้หนังสือแค่นั้นนะฮะไปโรงเรียนกระสุนยิงเข้าที่ขมับด้านขวา นะครับ ตอนนี้มาลาลานั้นเดินสายสปีชไปทั่วโลกเรื่องความสำคัญของการศึกษา นะครับ ความสำคัญของการศึกษาเป็นสิ่งที่เรานั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ มนุษย์ทุกคนจำเป็นต้องได้รับการศึกษา และก้าวเข้าสู่เป็นประชากรหนึ่งของสังคมนั้นๆ และแน่นอนฮะประเทศไหนที่ระบบการศึกษาต่ำก็จะทำให้การจัดลำดับของประเทศนั้นกลายเป็นประเทศด้อยพัฒนาหรือกำลังพัฒนาไปด้วยนั่นเองนะครับ ท่านก็เห็นตัวอย่างได้จากภูมิภาคของเราเป็นต้น นั่นคือประเด็นที่2เอาล่ะตอนนี้ผมพูดถึง2ประเด็นด้วยกัน เหตุใดต้องมีการจัดการศึกษาแบบเรียนร่วม2ประเด็นที่ท่านเห็นนะฮะไม่ว่าจะเป็นกฎหมายหรือด้านสิทธิมนุษยชนท่านเห็นแล้ว นะครับและท่านคงปฏิเสธไม่ได้ว่า2ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่ทั่วโลกนั้นให้ความสำคัญเหมือนกันทั้งหมด แต่ อันนี้คือทั่วโลกนะฮะแต่ว่าแต่ละประเทศเขาจะมีวิธีการที่แตกต่างกันบางประเทศก็ให้องค์กรยูนิเซฟเข้ามาสนับสนุน การศึกษาแบบเรียนร่วม บางประเทศก็ให้องค์กรสิทธิมนุษยชน นะครับอื่นๆที่อยู่ในภูมิภาคเข้ามาสนับสนุนท่านเห็นได้จากอะไรท่านเคยเห็นการจัดการศึกษาของประเทศแอฟริกาไหมฮะ ในอูกันดาหรือว่าในค่ายผู้ลี้ภัยต่างๆที่เราเห็นนั้นเนี่ย ท่านจะเห็นว่าเขามีทูตของยูเนสโกหรือยูนิเซฟเนี่ยเข้าไปหาเด็กนอกจากจะมอบอาหารแล้วเข้าไปเพื่อ ให้การศึกษาและให้ประเทศนั้นๆเนี่ยเห็นความสำคัญของการศึกษา นั่นคือเขาใช้องค์กรระหว่างประเทศเข้ามาช่วย นะครับ นั่นเป็นภาพรวมของโลก หันมาดูภาพรวมของประเทศไทย เราใช้ในสิ่งที่ เราเรียกว่า educational reform ตัวบน นะครับตามที่ท่านเห็นคือการปฏิรูปการศึกษานั่นเอง นะครับ รายละเอียดของการปฏิรูปการศึกษานั้นระบุไว้ชัดเจนนะครับว่ามนุษย์ทุกว่าเด็กไทยทุกคนที่เกิดมาเนี่ย จะต้องได้เรียนหนังสือ นะฮะแล้วก็มีการศึกษาภาคบังคับ แต่การปฏิรูปที่เกิดขึ้นคือว่าเขาไม่ได้เห็นความสำคัญเฉพาะการศึกษาของเด็กปกติทั่วไปเท่านั้นนะฮะผู้เรียนทุกท่าน แต่เขาเห็นความสำคัญของการศึกษาของบุคคลพิเศษด้วย นะฮะ แต่อันนี้แต่ไว้นะฮะทุกท่านว่า ในประเทศไทยของเราเนี่ยไอ้ความเป็น gender นะฮะความเป็น nationality ความเป็น regional หรือพูดง่ายๆคือเรื่องของเพศ นะฮะหนึ่งเรื่องของเพศเรื่องของ เชื้อชาตินะฮะสองนะ เรื่องของ ศาสนา ยังไม่เป็นประเด็นที่ร้อนแรงมากนัก เรายังสโคปการเรียนร่วมกับการปฏิรูปการศึกษานั้นไปเฉพาะกลุ่มเด็กที่มีความพิการเพียงเท่านั้นนะครับ